สวัสดีค่ะพี่น้องวันนี้พามาชมบรรยากาศนาปังนะคะ อันนี้คลองชลประทานค่ะ สำหรับคนที่คิดถึงบ้านนะคะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ โอ้ยสะอ่อนดีเนาะค่ะ อยู่ในอำเภอเดียวกันนะคะอำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนคร แต่เป็นอีกหมู่บ้านหนึ่งตำบลหนึ่งค่ะ เพิ่นได้น้ำจากคลองชลประทานเนาะสามารถทำเกษตรได้ตลอดปีเลย นาปีเสร็จแล้วก็ต่อด้วยนาปัง โอ้เขางามค่ะ บรรยากาศดีมาก พอเด็กๆเลิกเรียนเนาะค่ะเนาะตอนเย็นก็จะมาเล่นน้ำเต็มไปหมดเลยนะคะ น้ำกับเด็กน้อยนี่คู่กันอยู่แล้วเนาะมึงพี่น้องเอ้ยก็เลยอิสาเขาเจ้าทั้งนี้มีน้ำหลายค่ะ วันนี้บรรยากาศมืดครึ้มมากเลยค่ะ เก็บกินหมักตะกบกันเด้อ แม่พี่น้องทุกๆหมักตะกบหมักตะกบ